สวัสดีครับทุกท่านผมจะพาทุกท่านมารับชมนะครับ ในของหน้า Binance นะครับไอไปเลือกคำว่า More นะครับแล้วเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับผมการ staking นะครับ staking เลือกคำว่า staking นะครับผมอยู่ขวาล่างสุดนะครับอยู่ในหมวดของ earn นะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเรามาเลือกคำว่า staking การออมนี้แบบยืดหยุ่นนะครับผมสามารถ ออมแล้วก็เข้าออกออกได้หมายความว่ามีเหรียญแล้วล็อกไว้สามารถถอนออกได้วินาทีนั้นเลยแต่ถ้าเกิด staking เนี่ยมันอาจจะตีบวกสองเหรียญถึงจะเข้ามานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเหรียญอัปเดตตัวหนึ่งนะครับผมนะครับที่ที่เขาเรียกว่า ชื่อ จี แอล เอ็ม อาร์ นะครับเพื่อนๆนะ จี แอล เอ็ม อาร์ นะครับอ่า จี แอล เอ็ม อาร์ นะครับเพื่อนๆเนี่ยดอกอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสิบวันนะครับห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อ่าเก้าสิบวันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมนี่คืออัตราเฉลี่ยนะครับผมถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นอัตราเฉลี่ยตั้งปีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทุกๆเก้าสิบวันนะครับผมก็ก็เราจะต้อง stake ใหม่นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือมาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมว่ามีแบบนี้อยู่นะครับแต่ยังไงก็อย่าไปหลงกลกับดอกเบี้ยที่มันเยอะเพราะบางครั้งอ่ะอ่าก่อนหน้านี้เขาไม่มีให้ staking นะครับอาจจะเป็นเพราะราคามันขึ้นสูงเยอะแต่บางครั้งเป็นกลยุทธ์ของของการตลาดก็ได้ว่า ให้ดอกเยอะๆแล้วให้เรา staking ไว้พอในยามที่มันลงหนัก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 เราจะติดกับดักตรงที่ว่าเราไม่ได้ขายทิ้งเราถือกินดอกแต่ดอกนั้นอาจจะไม่ได้นำนำมาทำให้เรากำไรได้นะครับแล้วเขาก็เอาเงินของเราเนี่ยไปไปหมุนต่อเมื่อเรา stake ล็อกไว้อะเขาอาจจะมีกลไกของการตลาดเอาเราไปปล่อยกู้ต่อเขาก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับผมนี่คืออ่าแพลตฟอร์มแต่อย่างน้อยที่เรา staking เราจะได้เหรียญเพิ่มมากเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนี่คือเหรียญของ จี แอล เอ็ม อาร์ เพื่อนๆลองศึกษาดูต่อนะครับไม่ใช่ว่าจะให้คุณซื้อตัวนี้แต่เอามาบอกว่าคนไหนที่ชอบสายนี้นะครับผมและอีกตัวหนึ่งก็เป็นจะเป็นของชิบะนะครับ เอส เอส ไอ บี นะครับชิบะผมก็ได้ดูมานะครับชิบะเดี๋ยวนี้เริ่มมีของสิบวันด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าชิบะเริ่มมีอัตรานะครับผมก็ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพิ่มขึ้นมานะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันสิบวันเก้าสิบวันหกสิบวันแล้วก็สามสิบวันเป็นตาม step นี้นะครับยิ่งมันลงหนักนะครับก็ยิ่งมี staking มาล็อกมาไว้นะครับเพื่อป้องกันการขายที่พรวดนะครับเมื่อป้องกันการขายแล้วเมื่อป้องกันการขายมากๆนะครับจะทำให้ให้ให้ราคามันลงนะครับถ้าเกิดว่าคน staking ไว้เยอะก็แสดงว่ามีคนถืออยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นกลับไปได้นะครับผมผมคิดแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เอามาบอกกล่าวกันสั้นๆนะครับว่า เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งครับผมสำหรับสำหรับคนที่ถือลงทุนระยะยาวเนี่ยในระหว่างที่มันลงอ่ะเราจะได้เหรียญเพิ่มมากขึ้นก็คือเราล็อกเหรียญไว้เรา staking ไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเงินมันงอกเงยเหมือนกับเราฝากเงินไว้ใต้หมอนนะครับผมก็โอเคหนึ่งร้อยบาทมันก็อยู่หนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดฝากไว้ในธนาคารเนี่ยมันไม่มีส่วนต่างของราคานะครับได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หนึ่งบาทประมาณนั้นนะครับก็แต่ถ้าเกิดว่ามีส่วนต่างของราคาด้วยนะครับมันอาจจะได้กำไร หลายเท่าตัว และก็ลงก็ได้เช่นกันนะครับ มันอาจจะลงขาดทุนครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือขาดทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วทุกอย่างมีความเสี่ยงก็เราต้องศึกษาและก็ค้นคว้าหาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ตลาดโลกนะครับ มันก็มีสงครามอยู่ตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับ มิฉะนั้นมันคงเป็นติดลบศูนย์ไปแล้วนะครับผมนะ วิกฤตย่อมคือวิกฤตคือโอกาสนะครับสำหรับผมก็ฝากทุกคนไว้นะครับผมนะครับ ยังไงก็คลิปนี้เอามาบอกกล่าวสั้นๆนะครับผม สวัสดีครับ